ฉันจะไม่ไล่ใจให้เธอต้องรอ อยากให้เธอไว้ใจในราชโยไป
ไม่รู้ไม่มีเพลงเต้นไปก่อน
ขอดูดีค่ะขอดูดแรงอีกดูดี ดูดแรงอีก
มับเขาให้ ปะเอาวะ ไปไหนจะไปไหนลงมาต่อเอาลงมา
ไอหัวชมพู
ครับผม
เปิดเปิดเปิด
น้องสาว
เปิด
ลืมเปิดเสียง
อ๋อน้องสาว ชื่ออะไรจ๊ะ อ๋อน้องสาวชื่ออะไรจ๊ะ
เอาชื่อผู้ชายชื่อผู้หญิงอะ
อ๋อชื่อผู้หญิงจ้ะน้องสาว
มีหลายเวอร์ชันซะด้วย
ชื่อผู้ชายจ๊ะ
ด้วย
ชื่อเลสครับ
อ๋อ
ฮะ
เอาใหม่สิจ้ะน้องสาวจ๊ะ ชื่อผู้หญิง
ชื่อตุ้มฮะ
ชื่อผู้ชายชื่ออะไรคะ
เลดดากอน ดี เอ็กซ์ ดี ฮะ
โอ้โห กูนี่โหด
พี่แดงน่าจะเหมือนเสียงนั้นนะรู้สึก
อะไรนะ
น่าจะเหมือนเสียงนั้นนะ
มีแฟนจ้าน้องสาวจ้า
แอบขาย
ยังฮะ
สนใจมีแฟนเป็นผู้ชายไหมจ้า
พยายามพูดเสียงไปโทนนั้นเลยเสียงแหลม อย่าทำให้น้องต้องแปดเปื้อนพี่แต่พี่จะจำเสียงนั้นไม่ได้นะว่าเสียงนั้นที่แท้จริงแล้วเป็นยังไง
พี่ชื่อ แดนแดนนะฮะ
พี่เริ่มสับสน
พี่ชื่อแดนแดนนะฮะ
สวัสดีฮะแดนแดน
น้องสาวครับ
แดนแดนเหรอ
แดนแดน
อย่า
โอ้โหไอ้นี่ทะลึ่งละอายาอะไรพวกนี้ไม่ใช่ละตอสยิงมาผิดหมดละ
โอ้โหผมทำเสียงหล่ออยู่ครับพี่อ๋อ
อ่าโอเค
น้องสาวครับอ๋อ ทานข้าวกับพี่ไหมฮะอ๋อ
ได้ น้ำเทียมเสียงหล่อไหมฮะ
อ๋อ โอ้ตอนรับมาได้พี่แดง
ทำไมอ่ะทำไมถึงรับไม่ได้อ่ะ
โอ้โหเสียงแมนเหลือเกิน
ทำไมอ่ะ
โอ้
ยยอดชายรับไม่ได้อ่ะ
มึงไปตรงโน้นไปตุ้มไป
แมนจับอย่างนี้แมนจับเลย แมนจับ
ไม่ไหว เห็น
เปิดดิอยากเล่นด้วยอ่ะกูขอเปิดได้ไหมอ่ะ
ลุงก็มาอยู่แนวหน้าดิลุงมาอยู่แนวหน้ากับผมดิ
ไอ้โรถหลบดิลุงขอเอง
โอเค นั้นนั้นลุงอยู่คนเดียวแล้วกันนะอยู่กับรถ
ไม่เอาเหมือนที่ซ้อมแล้วลุงที่วิ่งเข้าไปแล้วพ่วงไงท้องเลยทีเดียวอ่ะ
อันนั้นก็จริง
ไป
กูเองเราไป
ไปตามลุงเว้ย
เอ้ยให้ลุงไปก่อนเลย
ขวาเยอะมาช่วยขวาหน่อยมาช่วยขวาหน่อย
ให้ขวาหน่อย
ไอ้เหี้ยซ้ายเยอะ
เนี่ยกูขอเปิดได้ไหมอ่ะ
ลุงก็มาอยู่แนวหน้าดิลุงมาอยู่แนวหน้ากับผมดิ
ไอ้โรถหลบดิลุงขอเอง
พี่สาว พี่สาวอยู่ไหมนี่
ฮะ เอ้าอะไร
อันนี้พี่สาวหรือพี่ชายน่ะ
สองอย่างเลยฮะ เป็นได้ทั้งพี่สาวทั้งพี่ชาย
โอ้โห ดัดเสียงเอาว่างั้น
อ่ะฮะ
ขอขอขอเงินหน่อยดิพันหนึ่งเงินหมดแล้ว
หลบ
มีดโอ้ยใครแทงกูโอ้ย มึงต่อยกูทำไม
แถวบ้านเรียกดูดมาต่อย
ไอ้เธองอกกูจะตายแล้วเมื่อกี้กูก็โดนมีดแทง